ปลูกเพชรในอวกาศ ภารกิจหนุนแวดวงยานยนต์โทรคมนาคม อย่างที่เรารู้กันว่าเพชรคือวัสดุที่แข็งแรงที่สุดในโลก และเมื่อผ่านการเจียระไนแล้วก็จะกลายเป็นอัญมณีที่มีมูลค่าสูง ด้วยความแข็งแรงของเพชรนี้เอง จึงถูกนำมาใช้เป็นวัสดุนำความร้อน ล่าสุดบริษัท Space Forge บริษัทด้านการวิจัยอวกาศในภาวะไร้น้ำหนักได้ตั้งเป้าจะส่งห้องทดลองแห่งแรกขึ้นสู่ห้วงอวกาศ เพื่อใช้ในการทดลองปลูกเพชรในสภาพแวดล้อมไร้น้ำหนักบนอวกาศ โดยหวังว่าเพชรที่ได้จะบริสุทธิ์ไม่ปนเปื้อนสิ่งสกปรกจากชั้นบรรยากาศแบบเพชรที่เกิดขึ้นบนโลกสำหรับกระบวนการปลูกเพชรนี้จะเกิดขึ้นในห้องทดลองที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนไมโครเวฟแบบพิเศษ โดยทางบริษัทจะใส่สารตั้งต้น 2 ชนิดเข้าไป ตามด้วยไฮโดรเจนและมีเทน จากนั้นเมื่อเปิดไมโครเวฟก็จะได้พลาสมาจำนวนมาก ซึ่งช่วยให้ก๊าซและสารตั้งต้นทั้ง 2 ชนิดทำปฏิกิริยากัน ก่อตัวขึ้นเป็นชั้นๆ จนกลายเป็นเพชรคุณภาพสูง เพชรที่ได้จากการปลูกนี้จะไม่ได้ถูกนำไปใช้ทำเครื่องประดับ แต่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในการเป็นตัวนำความร้อนในเครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า หรือเครื่องขยายสัญญาณวิทยุในระบบโทรคมนาคมต่างๆ รวมถึงการประยุกต์ใช้งานอื่นๆด้วย ส่วนหากใครสงสัยว่าส่งออกไปนอกอวกาศแล้วจะเอากลับมาอย่างไรให้ปลอดภัย ทางบริษัทก็ได้เตรียมการไว้แล้ว โดยพัฒนาเกราะป้องกันความร้อนแบบโอริกามิที่เรียกว่าพิทเวน ซึ่งตั้งตามชื่อเกาะของกษัตริย์อาเธอร์ โดยเกราะนี้จะกางออกและเบี่ยงเบนความร้อนมหาศาลออกไปจากแคปซูลที่บรรจุเพชรที่ปลูกบนอวกาศขณะเดินทางกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก โดยทางบริษัทหวังว่าภารกิจครั้งแรกนี้จะปล่อยตัวจากศูนย์ปล่อยจรวดในสหรัฐอเมริกาภายในเดือนเมษายนนี้